กรมการพัฒนาชุมชน ขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา เพื่อสร้างคน สร้างงานและสร้างความยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลง เพราะไม่ใช่แค่ชุมชนอยู่รอด แต่ต้องอยู่ดีมีสุข และพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริง จังหวัดกาญจนบุรี มีศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาจำนวน หกร้อยสามสิบสอง แห่ง แบ่งเป็นขนาดพื้นที่ หนึ่ง ไร่จำนวน สี่ร้อยยี่สิบสาม แห่ง ขนาดพื้นที่ สาม ไร่จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แห่ง ขนาดพื้นที่ สิบ ไร่จำนวน สาม แห่ง และขนาดพื้นที่ สิบห้า ไร่จำนวน ยี่สิบสี่ แห่ง การขับเคลื่อนงานตามประเด็นเน้นย้ำ ห้าบวกหนึ่ง ของอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลการประเมินศักยภาพศูนย์เรียนรู้ ณ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับ A จำนวน เก้าสิบเจ็ด แห่ง ระดับ B จำนวน สองร้อยห้าสิบเอ็ด แห่ง และระดับ C จำนวน สองร้อยแปดสิบสี่ แห่ง การขับเคลื่อนงานในปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดกาญจนบุรีขับเคลื่อนงานดังนี้ หนึ่ง ตรวจประเมินศูนย์เรียนรู้ สอง แก้ไขข้อบกพร่องที่ตรวจพบจากการตรวจประเมิน สาม ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพ สี่ แปลงพร้อม คนพร้อม ไปมาหาสู่ เรียนรู้ขยายผล และ ห้า ถอดบทเรียนและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ โคกหนองนาต้องใช้เวลาเพื่อแสดงผลลัพธ์ที่ชัดเจนจากต้นแบบระบบคิด สู่การพัฒนาคน กลุ่ม และชุมชนให้เกิดความยั่งยืน
จังหวัดกาญจนบุรีขับเคลื่อนงานด้วย สี่ โอ
O Ownerships คนในชุมชนรู้สึกเป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้ร่วมกัน O Organics ใช้เกษตรอินทรีย์เกื้อกูลสิ่งแวดล้อม O Opportunities ขยายโอกาสให้เป็นมากกว่าแหล่งเรียนรู้ และ O Outcome Based Learning เรียนรู้จากผลลัพธ์จริง โคกหนองนา กาญจนบุรี เรากำลังเปลี่ยนแปลงชุมชนด้วยผลลัพธ์จริงที่ไม่ใช่แค่ในตำรา แต่มาจากดิน น้ำ หยาดเหงื่อ พลังกายและใจ เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของคนกาญจนบุรี